Round one. Fight!
ไม่มีการประกันผลงานสองปี และเราก็ได้สอบถามด้วยว่าต่อให้มันเข้าข้อยกเว้นเนี่ยการที่เอาดินมาผสมซีเมนต์เนี่ยมันไม่เหมือนงานคอนกรีตอะไรที่ต้องประกันผลงานสองปีนะมันมีข้อยกเว้นที่เป็นช่องว่างนะฮะจากมติครม.สมัยเก่าก่อนยี่สิบกว่าปีเนี่ยว่าการทำเอาฝายเอ่อการทำอะไรก็ได้ก็ตามเนี่ยเอาดินมาผสมซีเมนต์เนี่ยมันใช้ช่องว่างข้อนี้ทางกฎหมายได้แต่เราก็บอกว่าถ้าคุณเจตนาดีจริงนะ แล้วคุณคิดว่าฝายเนี้ยมันจะทนทานอยู่ได้ดีจริงๆนะมันก็เป็นอำนาจรัฐนะครับที่จะบอกว่าเวลาทำสัญญาเนี่ย ใส่เงื่อนไขประกันงานประกันผลงานสองปีหน่วยงานสามารถทำได้ถึงแม้ไม่ได้บังคับตามกฎหมายเขาก็ไม่กล้ายืนยันครับแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่างบที่เราอนุมัติไปเนี่ยอยู่ได้อย่างน้อยสองปีก็ตอบไม่ได้นะ
และที่ท่านพูดทำเป็นผู้มีความรู้ ถ้าไม่ขอทำไมครับกรมเจ้าท่าลำห้วยครับที่เขาทำเนี่ย ตัวสามแสนสองแสนเนี่ยมันลำห้วย ไม่ใช่แม่น้ำ ถ้าแม่น้ำนึกขอกรมเจ้าท่าพวกผมรู้สิครับ ท่านพูดอะไร ท่านไปดูข้อเท็จจริงว่าการสร้างฝายซอยซีเมนต์นะครับมันขุดลงไปจากระดับ ใต้ท้องห้วยประมาณสามเมตรนะครับ ทำให้เกิด ระบบ น้ำใต้ดินที่ขังอยู่ในข้างล่างเนี่ยมันเกิดประโยชน์เกิดความชุ่มชื้นท่านต้องไปดูก่อนอย่าจินตนาการเพราะฉะนั้นผมขึ้นมาชี้แจงนะเรื่องที่ถูกพาดพิงผมขอท้าท่านพิเชษฐ์ สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์นะครับ
ไม่ใช่พิเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์ เอาวันวันเสาร์นี้พร้อมไหมครับ เราไปดูพื้นที่ที่ไหนก็ได้จะว่าน่าน พะเยาหรือแพร่ พิสูจน์ดูถ้าไม่จริงอย่างที่ผมพูด ผมลาออกถ้าไม่ถ้าจริง ถ้าท่านผิดจริงท่านต้องลาออกรับผิดชอบ เพราะโครงการนี้ถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ท่านคิดแบบนี้เป็นผู้แทนได้ยังไง ไม่รู้อย่าเชื่อ